อะไรอ่ะ
วันนี้เช้าวันที่สิบเก้านะครับ อุณหภูมิตอนนี้สิบที่หน้ารถวัดได้สิบสององศานะตอนนี้กำลังจะไปส่งพี่ปกขึ้นรถไปไหนพี่ปกอยู่ไหนเนี่ยโผล่หน้ามาหน่อย hello หน่อยพี่เปีย hello เราจะไปส่งขึ้นรถนะครับที่กุมภาวาปีตอนนี้อยู่โนนสะอาดโอ้โหหนาวไหมครับพี่ปี
เอา
หนาวมันนี่นะครับอุณหภูมิหน้ารถวิ่งมาสักพักหนึ่งเนี่ยวัดได้
วันนี้ก็มีพายุด้วย
สิบเอ็ดองศาเนี่ยตอนหกโมงครึ่ง
พ่อวันนี้ก็มีพายุด้วย
แล้วครับอันนี้ที่โนนสะอาดกำลังจะไปส่งปกป้องขึ้นรถที่กุมภาวาปีนะครับโอ้โหเย็นมากเลยน้องปีเย็นไหมครับ
ใช่ เนี่ย
เย็นไหมมีมีมีหมอกลงไหมอ่ะปีมีไหมครับนี่เป็นหมอกหรือควันเนี่ยเนี่ยเนี่ยสีสีจางๆเนี่ยเนี่ยสีจางๆตอนนี้อุณหภูมิสิบเอ็ดองศานะครับโอ้โหหนาวปีนี้นะหนาวเป็นระลอกแล้วก็รอบเนี้ยน่าจะนานสุดแล้วแหละมันจะเข้าสองสัปดาห์แล้วเนี่ยเย็น
นี่ ว้า
ใช่ไหม
พอน้ำแข็งเลย
อ่ามีครั้งหนึ่งวันที่วัน <coughs> วันอังคารที่เท่าไหร่นะวันที่หกหรือหรือห้านี่แหละที่ผ่านมาเมื่อกี้มกราอันนั้นก็เก้าองศาสิบองศาเหมือนกัน
พอเขาบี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 อยากลอง
ครับ
พ่อแบบนี้
โอเคที่บ้านเราได้พูดเรื่องควันออกปากใช่ไหม
ใช่
อ่ารอบนี้วันที่สิบเก้ามกราถัดมาอีกหนาวเย็นมาทั้งสัปดาห์แล้วนะครับเนี่ยวันนี้สิบเอ็ดองศาเย็นมากเลยครับวันนี้
เด็กๆก็ตายแล้ว
เย็นเย็นเย็นทั้งภูมิภาคเลยนะแล้วก็ที่อีสานเนี่ยจังหวัดที่เย็นที่สุดก็จะเป็นนครพนม
พ่อพ่อครับพ่อครับ
นครพนมเก้าองศา
พ่อครับถ้าเทน้ำลงมาจาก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 ชั้นที่สุดล่ะ
เหรอ
ถ้าถ้าเทน้ำอ่ะ
เทน้ำน้ำก็เย็นไปแหละไม่กล้าอาบน้ำไปแหละ
ไม่ใช่เทน้ำอุ่นๆแล้วก็เทมา
ควันออก
จากขวดทำไมแล้วเขาทำได้ยังไงควรออกอ่ะ
ใช่ควันมันปะทะอากาศไงน้ำร้อนปะทะกับอากาศเย็นก็จะเกิดเป็นไอน้ำ
แล้วแล้ว แล้วแล้วแล้วบ้านเราทำได้ไหม
อ๋ออย่างอย่างที่เขาไปสาดน้ำร้อนในในหิมะแล้วก็เป็นไอน้ำใช่ปะ
ใช่
อย่างอย่างแต่ว่าน้ำร้อนน้ำร้อนก็น่าจะทำได้นะเติมต้มให้เดือดแล้วก็เทไปมันก็จะขึ้นควันได้อยู่นิดหน่อย
ว่าอะไร
เพราะว่ามันปะทะไงความร้อนกับความเย็นปะทะกันก็เกิดการควบแน่น
ไม่อยากทำ
ต้องลองดู
เปิดบ้าเปิด
เย็นมากเลย
เดี๋ยวลง
อะไรเย็นเหรอหนาวมากหนาวมาก
ไม่อยากอะไรอ่ะ
ไม่หนาวเท่าไหร่
ใช่
เปิดแอร์ปะ <laughs>
แล้วบัวแดงหนาวไหม
โอ้โหบัวแดงสวยเลยแหละ
แล้วบัวแดงแล้วมันหนาวไหม
บัวแดงไม่หนาวหรอก
ครับ
ครับ
อยากลองแบบ
โคตรหนาวเลยเหรอลองดูไหมเปิดเปิดกระจกไหม
ไม่ไม่
ไม่ใช่ไม่ต้องไม่ต้องอันนี้ไม่หนาวเท่าข้างนอกเดี๋ยวเปิดกระจก ดู พร้อมไหม
สาม โอ้ย
<laughs> เป็นไรอ่ะ
โอ้ยน้ำ
ฮะ
น้ำ
หนาวไหม
ได้
ทนได้ไหม อ่ะกระจกขึ้นพอแล้ว
ได้
ไปบอกมือนี่ดิ มือนี่ เอามือออกดิเด้อ เอามือออกนิดนึงแล้วเอามือออกนิดนึงแล้วเอามือออกนิดนึงนี่นี่นี่ให้โดนลมนิดนึงเอามือออกหน้าต่างนิดนึง เอามือออกนี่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 
โอ้ย
เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวเอาใหม่นะสาม
อ่ะ สองหนึ่ง เป็นไง หนาวไหม
พี่พี่มาเดี๋ยวเรากันสาม สองหนึ่ง โอ้ย
อ่ะพอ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 
ถ้าหนึ่งร้อยองศา
โอ้ตอนนี้สิบองศานะครับเนี่ย
ถ้าหนึ่งร้อยองศา ถ้าหนึ่งร้อยองศา
เออ
ถ้าหนึ่งร้อยองศา
สิบองศา โอ้โห
ปีปีก็มันจะได้มานี่ไง
อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดไหนครับพี่ปก จังหวัดอุดรธานีตอนนี้คือเส้นเป็นเส้นขอนแก่นอุดรนะครับ
ใช่
อ่าตอนนี้กำลังจะเข้าเขตกุมภาวาปีซึ่งเป็นอำเภอก่อนถึงอุดร แล้วก็ในในในปีนี้ที่ทะเลบัวแดงที่เราไปเที่ยวมาใช่ไหมพี่ปก ดอกบัวเยอะมากนะครับเขาบอกว่าอ่าคนที่ทำประมงเรือเล็กเนี่ยที่มารับจ้าง เอาเรือพาไปเที่ยวเนี่ยครับ เขาบอกว่าบัวออกเยอะครั้งล่าสุดก็คือปีห้าสี่ออกเยอะนะออกเยอะหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วก็กลับมาปีนี้คือปีหกสี่อีกรอบหนึ่งคือสิบปีพอดีอ่ะ อ่าถ้าใครอยากมาเที่ยวอุดรนะลูกใช่ไหมลูก
ใช่
เที่ยวทะเลบัวแดงเนาะอากาศดีมากเที่ยงเนี่ยบัวยังไม่หุบเลยเพราะอากาศมันเย็นเนี่ยถ้าสัปดาห์นี้สัปดาห์นี้เย็นทั้งสัปดาห์นี้สัปดาห์นี้น่ามาเที่ยวมากเลย นั่ง
เรือก็เย็น
ใช่นั่งเรือแล้วก็ดูนกนะลูกเนาะนกมีหลายชนิดมาก
เฮ้ย
นกมีเยอะมากแล้วก็อากาศก็ดี
แต่ว่าพี่ผมไม่ค่อยเห็นนกแซวของปลา
นกสางปลาก็มีนะแต่มันมันมันน้อยอ่ะอ่า อ่า
เขาไปเป็นไม่เห็นนกฟลามิงโก้อะ
ฟลามิงโก้มันอยู่ในสวนสัตว์ไงลูก
พี่ปีไม่เห็นนก
อ่า
สลังกา
สางปลาเดี๋ยวจะชี้ให้ดูนะ อ๋อเย็นมาก
แล้ว
อันนี้เป็นโค้งบ้านประโคนครับก่อนถึงกุมภาวาปีโค้งนี้ต้องต้องลดความเร็วนะครับ โค้งนี้ชอบเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับ เกิดบ่อยมากแม้กระทั่งปรับ ปรับผิวถนนแล้วก็ยังเกิดอุบัติเหตุอยู่นะเห็นไหมเพราะว่าคนไม่คุ้นพื้นที่ก็จะวิ่งมาเร็วแล้วก็ หลุดโค้งออกไป เหมือนถนน เข้าโค้งเร็วเกินไป
Happy birthday
อ่าอันนี้บ้านประโคข้างหน้าเราคือ อ่าจุดแยกไป อำเภอกุมภาวาปีแล้วก็ไปต่อที่ เส้นที่ตัดไปสกลนครนครพนมที่ไป ไปสักการะไปบูชา อะไรนะพี่ปกวัดคำชะโนดใช่ปะตรงนี้เนาะ อ่าเป็นเส้นทางลัดไปสกลนครนครพนม อ่าข้างหน้าเราอีกประมาณหนึ่งกิโลก็เลี้ยวขวาไปได้ ซ้ายมือด้านหน้านะครับ ไปภูไฟลมนะครับภูไฟลม
แล้วผู้หัวลง
ประมาณวิ่งอีกประมาณ
นี่นี่
ยี่สิบเจ็ดกิโลข้างหน้า
แล้ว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 ยายอ่ะ
ได้นี่ครับอ่าเห็นไหม
ยายอยู่ไหนยาย
จะเป็นจุดที่เขียนว่าอำเภอหนองแสงป้ายขาวๆ อ่าอำเภอหนองแสง อ่านี่แหละจุดตรงที่แหละตรงรถสำล้อเลี้ยวนี่ฮะเนี่ยเนี่ยตรงรถสำล้อเลี้ยวข้างหน้าเนี่ยอ่า ไปที่โรงแรมอินเตอร์รีสอร์ทแล้วก็ไปภูไฟลมนะฮะอ่า
พ่อไปไหนอ่ะ
ส่วนตรงนี้คือจุดจุดกุมภาวาปีเรียกว่าทางพาดนะฮะ ข้างหน้าข้างหน้าไฟแดงเนี่ยเลี้ยวขวาจะไปอำเภอตัวอำเภอกุมภาวาปีแล้วก็ทางลัดไปสกลนครนครพนม
ทำไมไปสกี
ธาตุพนมแล้วก็ ไป วัดอะไรนะพี่ปก คำชะโนดอ่ะคำชะโนดที่เขาไปขอหวยอ่ะถูกหลายๆล้านอ่ะ
เคยไปแล้วคำชะโนดอ่ะ
คำชะโนดอ่านี่ครับไฟแดงเนี่ยเลี้ยวขวาไป
พ่อไป
อ่าเลี้ยวขวาไป ส่วนด้านหน้าก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดอุดรนะครับอีกประมาณสามสิบห้ากิโลเมตร อันนี้ปกป้อง กำลังจะมารอ รถปลักนะครับจะไปอุดรธานีด้วยและก็ปลักก็มาถึงแล้วพี่ปกใช่จริงๆด้วยเนี่ยฟอร์จูเนอร์คันข้างหน้าเนี่ยอ่าเห็นไหม
ไป
ปลักมาถึงแล้วนี่ไงนี่ไงข้างหน้าเนี่ย อ่าให้ปลักไปก่อน อ่าให้ปลักไปก่อน อ่า นี่ไง ปลักไปแล้วนี่คือปลัก ปกป้องก็จะไปรถปลักนะครับนี่คือรถ Fortuner ที่ปกป้องไปด้วยทุกวันนะครับที่โรงเรียนดอนบอสโกวิทยาเดี๋ยวไปส่งปกป้องก่อนนะครับพี่พีไปด้วยเปล่า
ไม่ ลงบนเยอะ จับมันจับ
หนาวจัง ป่ะเรา
เรื่องกี่ห้าหลังไว้อ่ะ
เหนื่อยหนาวมากสิลูก
เดี๋ยวเกิดไฟไม่อยากไปเราไม่อยาก
อะไรนะ
ลงไปอ่ะ
อะไรนะ
ไม่อยากลงไปอ่ะ
ไม่ลงหรอกหนาวเย็นเลยเนี่ย
เอา เอาไปบ้านแล้วก็ไปก่อน
อืม ไปแล้ว
ให้พ่อไม่ไปเพราะว่ารักดูแล้วก็ไปเส้นทางนี้อ่ะ
นี่เราก็จะไปส่งปีปีนะครับที่บ้านผือนะครับไปดู ไปดูบ้านปีปีนะครับโอเคไหมครับ
โอเค
<laughs> แต่ปีก็จะไปแต่งตัวไปเรียนเหมือนกันใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
โอเค อ่าถ้าปีปีเป็นหนูน้อยนักอ่านมีรูปติดที่หน้าห้องพ่อจะให้รางวัลอะไรปีปีนะ
นาฬิกาแอบโม่
เลอกับอะไรนะ
กับปืน
กับอะไรอีกนะ ไปเล่นอะไรนะ
ฮาร์เบอร์แลนด์
อ่าเพราะฉะนั้นไปโรงเรียนวันนี้ให้ตั้งใจอ่านหนังสือเลยนะเข้าใจปะ
ก็ใช่
เออตั้งอ่านหนังสือแล้วก็ไม่ต้องวิ่งนะไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งนั่งใจอ่านหนังสือไม่ไม่ต้องวิ่งเลยอ่านหนังสือเสียงดังๆคุณครูถามก็ให้ตอบ วาดรูปให้สวยงามนะ แล้วปีปีก็จะได้เป็นหนูน้อยนักอ่านมีรูปติดที่หน้าห้องเหมือนเพื่อนๆเขานะลูกนะ พ่อก็จะให้รางวัลปีปีนะ ทำได้หรือเปล่าล่ะ
ได้
โอเคเก่งมาก
ถ้ามันมีตัวนี้อยู่ใช่ไหม แล้วก็
อันนี้ยูเทิร์นนะครับกลับเส้น อันนี้มุ่งหน้าไปขอนแก่นนะครับนะมันยูเทิร์นกันมามุ่งหน้าไปขอนแก่น ถ้านั้นถ้าจะไปถ้ามาจากอุดรถ้าเกิดจะไปวัดคำชะโนดหรือไป
ทำไมมองนี้คือ มองแล้วทำไมเธอเหรอ
สกลนครก็ ไปทั่วอำเภอของพี่ก็จะเลี้ยวซ้ายตรงนี้แหละเลี้ยวซ้ายไฟแดงข้างหน้าเนี่ย ง่าย ทีนี้เราก็จะไปไปบ้านนะครับไปส่งปีปีไปหาคุณตาคุณยาย แล้วก็พ่อก็จะไปทำงานต่อ
เพชรกรเพชรกร
ปีปีก็จะไปโรงเรียน
เพราะเพชรกรคืออะไรเพชรกร
เพนทกร
ใช่
เพนทกร
เพชรกร
ห้าเหลี่ยม
ห้าเหลี่ยม
รูปห้าเหลี่ยมเพนทกรใช่
ห้าหกเหลี่ยม
หกเหลี่ยมเฮกซากอน
หนึ่งร้อยเหลี่ยม
ไม่รู้ ไฟแดง
วงกลม วงรี วงกลมวงรี
วงกลมก็อะไรอะเซอร์อะไร
แล้วคือ
ถ้าวงรีล่ะโอล่ะ
โอ้
oval ถ้าเป็นรูปหัวใจล่ะ heart
หา
เก่งมาก
ถ้าเป็นรถอะถ้าเป็นรถคันใหญ่ๆกับรถเก๋งกับกับรถอันนี้กับรถกระบะล่ะ
รถกระบะ pick up truck
แล้วแล้วรถเก๋ง
รถเก๋ง car
แล้วรถนี้อะ
อันนี้ก็เรียก pick up truck เหมือนกันนะไปต่อ
แล้วแล้ว แล้วรถนี้
อันนั้นอะไรอ้าว
รถนี้
ใช่ก็ อันนี้เรียกว่า truck truck
ผักผักปิกอัพผักผัก
ไม่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ pick up truck อันนี้เป็น truck รถบรรทุก รถบรรทุกฐาน
ไอ้คือ ยิงปืนขึ้นไปแล้วก็ไปซุปเปอร์ฮีโร่ไปช็อก ปิกอัพผักคืออะไรปิกอัพผัก ปิกอัพผักปิกอัพผัก อืมอืม อืม มีอัพดับมีกับดับ
อืม เอ้ยเราก็จะเลี้ยวไปบ้านนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายข้างหน้าทางไปภูฝอยลมใช่ปะไปอำเภอหนองแสงพี่อย่าไปเปิดเดี๋ยวประตูเปิด
อะไร
นั่งไงดีนั่งไงดี
ไม่อยากมันตุ่มเปิดเองเพราะว่าอะไร
เดี๋ยวคนออกนอกรถ นั่งดีดี นี่ข้างหน้าเราจะเลี้ยวซ้ายนะ ไปอำเภอหนองแสงหรือไปภูฝอยลมคือไปเส้นนี้แหละ
คุณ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 พ่อปล่อยมือเลียวให้ดูเลย
นี่ไง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะไม่เลี้ยว
นั่นไม่ได้อันตราย แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็จะไปบ้านบ้านปีปีใช่ไหม
ครับเดี๋ยว
บ้านปีปีอยู่ไกลไหมเนี่ย
ไม่ไกล
อ่ะบอกหน่อยไปทางไหนบ้านปีปีทางไหน
ทางนี้
ทางนี้แหละใช่ไหม โอเคไปเลย
ค่ะ ทางนี้ไม่ใช่
ไทยเด้
ไม่ใช่ ถ้ามันลงคงก็เป็นแบบนี้อ่ะ
โอ้ไฟลม เยาวชนพิทักษ์ไทย โอ้ยอันนี้ข้างหน้าเราเรียกว่าบ้านผือนะฮะอยู่ในตำบลพันดอน
ทำไมเป็นบ้าผือ บ้าผือบ้าบอ
อ๋อ บ้าบออะไร พูดอะไรเนี่ย
พี่ปั๊บนะพี่อัพ พ่อ ปั๊ม แรงแรงแรง
ปีปีกำลังจะไปถึงบ้านแล้วนะปีปีนั่งดีนะนั่งดีแล้วปีปีมีโฟโค่ด้วย โฟโค่ฮะ
พ่อมันกัดพ่อแล้ว
อะไรนะครับ
พ่อมันกัดพ่อแล้ว
ไม่ มันจะกัดเด็กดื้อเด็กชอบร้องไห้
เกี้ยวแดงอ่ะ
เหมือนกันแหละ
เราเราเกี้ยวแดงมันกัดโคโค่ได้ไหม
ได้สบาย
ทำไมอ่ะ แล้ว
เขี้ยวแดงมันชอบมาหาคนร้องไห้เหมือนเมื่อคืนเนี่ยดีนะที่เราหยุดร้องไห้เมื่อคืนเนี่ยดีนะ เมื่อคืนหยุดร้องไห้ดีเลยถ้ายังร้องไห้อยู่ ไอ้ตาแดงมันจะมองบ้านเราสีเป็นหลังคาสีแดงเลยพอไม่ร้องไห้ปุ๊บมันก็มองไม่เห็นบ้านเรา อ่า
อ๋อ ทำไมพ่อไม่รู้เรื่องอ่ะ
โอเควันนี้รู้เรื่องหนึ่งโอเค ถึงบ้านปีปีแล้ว มีมีร้านกาแฟด้วยสายมือข้อไก่คาเฟ่ นี่คือบ้านปีปีนะครับขวามือนี่นะขวามือห่างจากปากทางประมาณสอง
พี่ พ่อเยอะๆแบบนี้เลย
ได้สิ
เอาเยอะๆเลย
โอเคจัดไปปีปีไอ้นี่
เอาเยอะๆเลยเอาเยอะๆเลยเอาเยอะๆเลย
นี่นี่คือบ้านนี่คือบ้านปีปีนะครับ
ไม่ใช่ครับ
บ้านใครครับ
ไม่ใช่ครับ
บ้านใครครับไม่ใช่บ้านปีปี บ้านตูนีนางละปีโมชาโมชาชองปิ้งเออเฮ้ยหนาวจังจัง อุ้ยคุณตาทำอะไรอยู่นะคุณตาทำอะไรอยู่นะไปเลยพ่อก็จะไปเลยนะปีปีแล้วก็ปีปีปีไปลงลงไปแล้วไปแล้วไป
อืม
โอเคคงครับไปได้ ไป อืมมา ออกไหม พี่กำลังเข้าบ้านนะครับ ไปดูน้องบีม เขาตาดูน้องบีมนะครับ นู่นดูน้องบีม อ่า อุณหภูมิฮะ สิบองศานะครับตอนหกโมงห้าสิบเก้า เจ็ดโมงครับ โอเคนะครับผม